สวัสดียามเช้าครับ ชีวิตคนเลี้ยงช้างครับ เช้านี้กับพ่อพลายราเชนครับ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสดีนะครับ นี่ครับ พี่ควานกำลังเก็บกวาดหลักนะครับ เช้ามาก็เอาออกจากหลักนะครับ แล้วก็จัดแต่ง เก็บเศษขยะก็ไว้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็มูลขี้ช้างก็ไว้อีกส่วนหนึ่งครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ ชีวิตพอเพียงนะครับ พ่อพลายราเชนครับ พญางาอุ้มบาทนะครับ พญางางอนนะครับ ช้างลักษณะนี้ทำไมถึงเป็นที่เตะตาของคนเฒ่าคนแก่ของเซียนช้างนะครับ งาลักษณะนี้นะครับหนึ่งสมัยก่อนนะครับ เวลาเราไปทำงานนะครับทำงานงานสมัยก่อนก็คือลากไม้นะครับ ชักจูง ลากไม้ขนสัมภาระขนเหมืองแร่นะครับ ขนแร่นะครับ บรรทุกหลังนะครับ แร่นี่ครับประมาณ50 กิโลนี้ คุณว่าความใหญ่ประมาณเท่าไหร่ครับ ถุงขนาดไหนครับนะครับ แร่นะครับ ที่ขนกันนะครับ ที่ว่าขึ้นหลังช้างนะครับ แค่ถุง 2-3 กิโลครับ แค่นั้นก็น้ำหนักแร่เหล็กนะครับ ก็จะมีน้ำหนักประมาณ 40-50 กิโลแล้วนะครับ เพราะงั้นหนักมากนะครับ เพราะงั้นก็ไปทำกันในป่าในเขานะครับ ในป่าในเขา แล้วก็เวลาขนออกมานะครับ ขนมาขายในเมืองนะครับ สมัยก่อนมันทุรกันดารครับ ไม่มีถนนคอนกรีตถนนคอนกรีตเป็นถนนลูกรังต้องเดินผ่านป่าผ่านเขา ก็ใช้ช้างนี่แหละครับนะครับ เป็นยานพาหนะในการขนนะครับ ขนย้ายขนส่ง ขนเพื่อที่จะมาขายนะครับ เพื่อที่จะมาแลกเป็นเงินนะครับ แล้วก็ลากไม้ครับนะครับ ลากไม้นะครับ ก็ใช้ช้างทั้งหมดแหละครับ สมัยก่อนนะครับ ครับนี่คือวิถีชีวิตของสมัยโบราณนะครับแล้วก็ เวลา จะงัดไม้นะครับงัดไม้งามันงอนขึ้นแบบนี้ครับมันจะเข้าจังหวะของช้างพอดีครับมันง่ายครับมันยกไม้ขึ้นนะครับเหมือนไม้ไปขวางต้นตออยู่ประมาณแค่เอวนะครับความสูงประมาณแค่เอวนะครับ ช้างก็ใช้งายกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาให้พ้นตอต้นตอที่กีดขวางไว้อย่างง่ายนะครับแต่ว่าถ้างามัน ลงนะครับงามันลงงามันคล้อยลงหรือว่างามันปักธรณีเวลางัดก็คือช้างจะต้องย่อตัวแล้วก็ยากลำบากอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ว่าต้องทำให้เสียพละกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นช้างลักษณะนี้ก็คือแค่ยืนแล้วก้มแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่คือลักษณะงานะครับ แล้วก็งาที่ว่าปักลงดินที่ว่าปักลงตามงวงนะครับที่ว่าไหลออกลงตามงวง โบราณจะเรียกว่างาปักธรณีนะครับปักธรณีบางคนไม่ค่อยชอบนะครับเวลาจะจ้องทำร้ายนะครับมันง่ายต่อการที่ว่าจะปักลงนะครับปักลงนะครับแทงคนแทง คนโน้นแทง คู่ ศัตรูคู่หรินะครับมันง่ายนะครับมันง่ายแต่ว่าถ้าการทำงานแล้วก็คือค่อนข้างจะยากนะครับนิดนึงงานลักษณะนั้นนะครับ ผมมี ไปเจอนะครับผมไปเจอนะครับในเพจนะครับในเพจใน Facebook นะครับ ก็เริ่มมากันอีกแล้วนะครับ สไตล์ของโลกสวยนะครับสไตล์ของโลกสวยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็เพจนี้หรือว่าเป็นเว็บไซต์อะไรก็ผมก็ ไม่ได้ดูสักเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ว่าอ่านคร่าวๆดูคร่าวๆก็คือ เป็นของ แนวของโลกสวยหรือปางโลกสวยหรือว่า องค์กรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโดยที่ว่ามี ชาวต่างชาติเข้ามาเอี่ยวนะครับเข้ามาเอี่ยวนะครับเอี่ยวในการดำรงชีวิตของช้างไทยนะครับ ก็ลักษณะเดิมครับลักษณะเดิมนะครับพอ ไปไม่ได้นะครับไม่มีทางไปนะครับก็ มุกเดิมครับมุกเดิมนะครับ ก็ ซื้อช้างพังมาเชือกหนึ่งนะครับซื้อช้างพังมาเชือกหนึ่งไถชีวิตมาจากช้างลากไม้ช้างไถชีวิตมาจากช้าง เดินแขกอยู่ปางช้างอยู่ในที่คับแคบ แล้วก็จะมีคลิปที่ว่าช้างเขย่าโซ่ที่ขาให้เห็นด้วยเพื่อให้ดู ให้ทุกคนดูแล้วก็เห็นแล้วสงสารช้างนะครับเห็นแล้วก็สงสารช้างแล้วก็เขียนข้อความไว้ข้างล่างก็คือช้างทุกเชือกไม่ได้โชคดีเสมอไปอะไรตามแต่นะครับพร่ำพรรณนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อให้ สงสารแล้วก็เพื่อที่จะ ได้เงินบริจาคเพื่อที่จะ ไปไถชีวิตไปซื้อช้างเชือกต่อไปนะครับ ผมถามว่า ไม่มี วิธีการอื่นที่จะทำมาหากินแล้วเหรอครับนะครับ พอ ไม่มีหนทางไปก็อ้างช้างใช้โซ่ใช้ตะขอ ใช้อุปกรณ์ช้างทรมานช้างทรมานจากการชักจูงลากไม้นะครับนี่คือมุกเดิมๆของพวกโลกสวยที่ว่า พวกฝรั่งควบคุมชาวต่างชาติควบคุมอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีหนทางอื่นแล้วเหรอครับที่ว่าจะมา อ้างอิง บิดเบือนนะครับวิถีชีวิตของพวกเรานะครับ คุณเคย บอกเคยเปิดโปงวิถีชีวิตของพวกคุณไหมนะครับไม่มีนะครับเวลาเอาช้างไปนะครับเวลานักท่องเที่ยวไม่มีคุณดูแลช้างยังไงนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมไม่เห็นโลกสวยจะซื้อช้างงายาวเป็นเม็ดหรือช้างสีดอสูงใหญ่นะครับ ไม่มีครับมีแต่ ชาวบ้านมีแต่คนธรรมดาที่ เอาช้างไปทำงานเอาช้างไปเดินแขกเอาช้างไปลากไม้นะครับ พอช้างดุร้ายขึ้นมาคุณก็ขายทิ้งนะครับไม่มีนะครับไม่มีที่ว่าจะเก็บรักษาไว้จะดูแลเขานะครับไม่มีนะครับขายออกมาก็ มาลากไม้มาทำงานเดินแขกนะครับต่างแขกเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้นะครับเพราะต้องระวังนะครับ เอามาเลี้ยงเฉยๆ ก็ไม่ได้มีเงินร่ำรวยถึงขนาดนั้นนะครับชาวบ้านธรรมดาเขาต้องหาเช้ากินค่ำแต่เขาอยู่กับความรักนะครับความรักความผูกพันก็ต้องระวังเอาครับแต่คนเหล่านี้นะครับมีช้างแค่2 เชือกนะครับ ลงเช้าลงเย็นนะครับอ้างโน่นอ้างนี่นะครับเดือนเดือนนะครับได้หลักแสนหลักล้านก็มีนะครับ <laughs> คือจะมีคนใจบุญที่ว่าไม่เข้าใจวิถีชีวิตของ ช้างนะครับ ว่าช้างจริงๆแล้วเนี่ยมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยช้างมันต้องกินช้างมันต้องใช้วิถีชีวิตอยู่กับป่าอยู่กับเขามันต้องเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณมา มีที่อยู่ประมาณ 5-6 ไร่ 7-8 ไร่นะครับหรือ10 ไร่คุณก็สามารถเลี้ยงช้างได้แล้วผมถามว่า ช้างของคุณนะครับคุณดูแลได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ทำถึงขนาดนั้นคุณต้องมองช้างกว้างไกลนะครับทั่วประเทศไทยนะครับผมถามว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยงช้างเหมือนพวกคุณเนี่ยที่ว่า ขึงรั้วนะครับขึงรั้วแล้วก็ปล่อยช้างอยู่ในนั้นเนี่ย ทุกชีวิตนะครับ จะมีปัญญาที่จะขึงรั้วได้ไหมครับขึงรั้วแล้วก็ปล่อยช้างอยู่ในนั้นครับถ้าคุณทำได้นะครับ พวกเราก็จะปล่อยให้พวกคุณดูแลได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ดินแต่ละแปลงแต่ละจุดแต่ละหย่อมหญ้ามันเป็นที่ของชาวบ้านนะครับเป็นที่ของอนุรักษ์เป็นที่ของกรมป่าไม้นะครับ คือเราทำได้ก็แค่ขออนุญาตเขาไปผูกนะครับไปผูกแล้วก็ตอนเช้าก็เอากลับมานะครับ หรือว่าผูกตามร่องห้วยตามแม่น้ำสั้นๆนะครับแล้วก็ค่อยขยับเลื่อนไปทีละนิดทีละนิดนะครับนี่คือความเป็นจริงครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็คือมาขังมาขึง รั้วมาขึงไฟฟ้าแล้วก็ช้างอยู่ในนั้นทั่วประเทศไทยคุณทำได้ไหมครับทำไม่ได้ครับนี่คือความเป็นจริงแล้วช้างงาช้างตัวผู้คุณจะเอาไปไหนครับนะครับ ในเมื่อพวกคุณดูแลไม่ได้นะครับแต่เวลา อยากจะผสมพันธุ์นะครับก็ออกมาผสมพันธุ์ครับช้างตัวเมียอ่อนๆช้างตัวเมียแก่มีอายุของพวกคุณนะครับ ทุกวันนี้ช้างโลกสวยนะครับมีแต่ช้างตัวเมียครับนิสัยดีๆคัดด้วยนะครับคัดช้างนิสัยดีๆแล้วก็ ยิ่งช้างแก่ยิ่งช้างพิการที่ว่าช้างที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับคนกับช้างด้วยกันนะครับนั่นแหละครับซื้อแล้วก็ซื้ออย่างถูกๆครับมากดขี่ข่มเหงราคาของชาวบ้านนะครับ แล้วก็เอาไปก็สร้างสตอรี่ไปหาเงินบริจาคหาทุนคืนอีกทีหนึ่ง นะครับโดยการนะครับเนี่ยครับตอแหลทั้งหลายนะครับไถ่ชีวิตมาจากช้างลากไม้บ้าง ทรมานมาจากการใช้โซ่ใช้ตะขอบ้าง หลังหักนะครับหลังเป็นตุ่มเป็นตอนนะครับมาจาก การบริการนักท่องเที่ยวบ้างผมอยากจะเรียนว่า ลักษณะของหลังช้างนะครับมันมีอยู่ในตั๋วรูปพรรณเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่กี่ลักษณะกี่ประเภทก็ไปศึกษากันดูนะครับหลักๆก็คือ โก่งก้านกล้วยหลังก้านกล้วยหลังออกไม้บรรทัดอะไรตามแต่นะครับ เพราะงั้นมันจะมีหลัง ตกหลังตอนนะครับ มาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วทีนี้ พอเอาไปใส่แยงนะครับไปบริการนักท่องเที่ยวมันก็อยู่รูปแบบเดิมนะครับแล้วทีนี้มาอ้างว่าเป็นเพราะการบริการนักท่องเที่ยวทำให้ช้างหลังเสียรูปเสียทรงนะครับนี่คือความสกปรกนะครับของพวกโลกสวยนะครับอยู่ในประเภทโลกสวยแล้วก็หากินแบบ สงสารนะครับให้ทุกคนสงสารแล้วก็บริจาคออกพรบออกกฎหมายเด็ดขาดได้ไหมคุ้มครองช้างบางคนนะครับคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็บางคนก็คือ ช่วยช้างนะครับเพื่อไม่ให้ช้างทรมานแต่จริงเงินเหล่านั้นนะครับส่วนหนึ่งก็ถึงช้างจริงๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็เข้ากระเป๋านะครับคือแบบหากินแบบอยู่บนความสงสารนะครับโดยที่ว่ามีสัตว์ใหญ่เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินนะครับถ้าพูดหยาบๆแบบสัตว์ทุนบ้านๆก็คือ เอาสัตว์มาขอทานนะครับขอทานแบบไฮโซครับนะครับ <laughs> จริงๆครับจริงๆนะครับเนี่ยพวกเรานะครับ อยู่กับช้างตื่นขึ้นมาก็ถึงช้างนะครับ ถึงช้างแล้วครับ ถึงช้างอยู่กับช้างแล้วก็อยู่กับความผูกพันนะครับ โยนหญ้าทีละกอนะครับ ให้ช้างกินหมดก่อนแล้วก็ค่อยโยนนะครับ เพราะว่าช้างใน หญ้าช้างในภูเก็ตก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับสับปะรดนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดนะครับ ปลูกไม่มีใครปลูกเลยครับ ไม่มีใครปลูกเลยนะครับ ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวนานะครับ เพราะฉะนั้นพอหลังโควิดมานะครับ ช้างเข้ามาเยอะนะครับ ช้างเข้ามาเยอะนะครับ เศรษฐกิจฟื้นฟูนะครับ หญ้าก็ค่อนข้างจะหายากแล้วก็อย่างก็ธรรมดาครับ ในเมื่อของมันมีน้อย มันก็แพงขึ้นตามธรรมดาครับนะครับ นะแพงขึ้น แพงขึ้นนะครับ ดึงราคากันได้ครับนะครับ ไม่ว่าอะไรตามแต่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีน้อยนะครับ ราคามันมีน้อยแล้วก็ค่อนข้างจะหายาก ราคาก็แพงนะครับ ตามธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วก็โยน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 อย่างเดียวครับ โยนโยนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ช้างก็เหยียบเล่นนะครับ กินอิ่มแล้วก็เหยียบแล้วก็เยี่ยวใส่ขี้ใส่มันก็ไม่กินนะครับ เพราะงั้นนะครับหญ้าน้อยก็ทำให้ช้างอ้วนได้นะครับ แล้วก็ผูกยาวบริเวณนี้ครับ ให้ปล่อยเล็มหญ้ากินนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของพวกเราจริง ๆ นะครับ ของพวกเราจริง ๆ นะครับ ช้างนะครับ ช้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจนะครับ เราก็ติดโซ่นะครับ ติดโซ่พาดคอสัก 5 เมตรหนึ่งสัก 10 เมตรหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ เอาออกเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายออกไปที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องติดโซ่นะครับ ติดโซ่นะครับ แล้วก็ติดโซ่ที่ขาสัก 5 เมตรสัก 10 เมตรนะครับ แล้วก็พาดที่คอนะครับ พาดคอ หรือไม่ก็เดินลากไปนะครับเผื่อนะครับเผื่อตัวไหนที่ว่ามันยังไม่เชื่อฟังควาน ไม่เชื่อฟังเจ้าของนะครับ เราบอกให้มาซ้ายมันไปขวา บอกให้มาขวาไปซ้ายนะครับ เราบอกให้ถอยหลังมันเดินหน้าเงี้ยครับ พอเรายิ่งใช้เสียงน้ำหนักยิ่งใช้การบังคับมันก็ยิ่งต่อต้านยิ่งไปนะครับ ก็จะทำให้วิ่งควบคุมลำบากนะครับ ก็ต้องใช้โซ่ใช้เชือกเนี่ยแหละครับ ดึงลงมาแล้วก็ผูกไว้กับต้นไม้ก่อนนะครับ นี่คือวิธีการป้องกันที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ว่าไม่ใช้โซ่นะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับทำให้ช้างเสียนิสัยภายหลังแน่นอนนะครับ คุณรู้ได้ไงว่าช้างที่เลี้ยงอย่างล้อมคอกนะครับ แล้วก็เลี้ยงมือเปล่า แล้วก็ไม่มีโซ่ไม่มีตะขอเหมือนช้างป่า แล้วคุณจะควบคุมดูแลง่าย แล้วก็นิสัยช้างระยะยาวภายหลังจะไม่เปลี่ยนไปนะครับ พวกเราสัมผัสมาหมดแล้วครับนะครับ เราลองหมดแล้วนะครับ แล้วมันทำไม่ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราออกมาไม่ใช่ออกมาต่อต้านนะครับ แต่เราออกมาเพื่อที่จะแสดง ความเป็นจริงในการเลี้ยงช้างนะครับ แสดงออกถึงความเป็นจริง ไม่ได้ออกมาต่อต้าน ไม่ได้ออกมาก้าวร้าวแต่อย่างใด แต่คุณสิ่งที่คุณอ้างนะครับ มันเป็นการพาดพิงถึงคนอื่นทำให้คนอื่นเสียหายนะครับ พวกโลกสวยฟังเอาไว้นะครับ ปางนี้นะครับ เป็นปางช้างที่มีทั้งช้างขี่ ทั้งช้างออกงานแห่งานนะครับ ช้างทำงานนะครับ แล้วก็ช้างอาบน้ำในสไตล์ของโลกสวย โดยที่ว่ามีเครื่องมือในการควบคุมดูแลอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่เลินเล่อไม่ทะเลอะทะล่าไม่ประมาทนะครับ เพื่อที่จะหวังที่จะได้เงินแก่นักท่องเที่ยว แล้วก็ความปลอดภัยไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรแก่นักท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ว่าเห็นควานช้างนะครับ ถือตะขอถือเหน็บมีดอยู่ที่เอว แสดงว่านั่นคือความปลอดภัยที่มีต่อคุณกับช้างนะครับ เปรียบเสมือนดิสเบรกเปรียบเสมือนตำรวจที่เหน็บปืนนะครับ ถ้ามีปัญหาอุบัติเหตุขึ้นมาก็คือเอาละสามารถเบื้องต้นก็สามารถควบคุมดูแลดึงคุณออกมาจากหุบเหวตรงนั้นได้แหละครับนะครับ นี่ครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ แต่บางคนเห็นช้างติดโซ่แล้วถามว่าติดทำไมช้างขี่ได้เหรอนะครับ ขี่ทำไมต้องขี่ช้างช้างหนักไหมทุกคนอธิบายได้ครับ ที่นี่มีการอธิบายชัดเจนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไปแล้วก็จะกลับมาที่นี่อีกครับ เพราะว่าเห็นช้างสุขภาพดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ว่าจะให้เปิดการท่องเที่ยวแบบสไตล์ของโลกสวยนะครับ ก็ต้องดูแลช้างควบคุมช้างของคุณด้วยนะครับ ว่าระยะยาวนะครับ ช้างคุณจะมีนิสัยเป็นยังไงนะครับ ทุกคนซื้อมาเพื่อความรักไม่ใช่เหรอครับนะครับ ถ้าเพื่อความรักพวกคุณก็ต้องคอยดัดนิสัยนะครับ คอยดัดลูกดัดหลาน ดูแลสิ่งที่คุณรักให้อยู่ในกรอบนะครับ ให้อยู่ในความรักความอบอุ่นนะครับ อยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขครับนะครับโอเคครับ เช้านี้นะครับกับความรู้แล้วก็เล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่องช้างให้ Channel ครับ โดยมีพลายราเชนนะครับ เป็นพระเอกในคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เช้านี้ครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสครับ สายๆก็ทำงานกันอีกครับ บริการนักท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับ
Shanghai Channel.